ตรุษจีนปี 2558 บุญใหญ่ได้กุศลมหาศาลขอเชิญร่วมงานผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิตวัดน้ำโจนกาญจนารามหมู่ที่ 6 ตำบลหนองประดู่อำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรีการคมนาคมสะดวกสบายทางลาดยางตลอดถึงวัดน้ำโจนกาญจนารามถนนสายหนองประดู่เลาขวัญกาญจนบุรีแยกหนองประดู่เลี้ยวขวาถึงวัดเริ่มงานวันที่ 14 ถึงวันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2558 มหรสพดังเต็มบริเวณงานพระใบดีกาบุญเยี่ยมจันทสาโรเจ้าอาวาสวัดน้ำโจนกาญจนารามเป็นประธานพร้อมด้วยคณะกรรมการวัดน้ำโจนกาญจนารามร่วมกันจัดงานขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพลูกนิมิตมีดตัดหวายลูกนิมิตร่วมบุญได้ที่พระใบดีกาบุญเยี่ยมจันทสาโรเจ้าอาวาสได้ที่วัดน้ำโจนกาญจนารามได้ทุกวันหรือ 0806521933 อย่าลืมตรุษจีนปี 2558 งานผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิตวัดน้ำโจนกาญจนารามตำบลหนองประดู่อำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรีวันที่ 14 ถึง 22 กุมภาพันธ์ 2558 คนมีปัญญาฉลาดให้คนโง่ฉลาดเอายากจนเพราะตนีเป็นเศรษฐีเพราะให้ทานนกไม่มีขนคนไม่มีความรู้จะขึ้นสูงไม่ได้ ตรุษจีนปี 2558 บุญใหญ่ได้กุศลมหาศาลขอเชิญร่วมงานผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิตวัดน้ำโจนกาญจนารามหมู่ที่ 6 ตำบลหนองประดู่อำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรีการคมนาคมสะดวกสบายทางลาดยางตลอดถึงวัดน้ำโจนกาญจนารามถนนสายหนองประดู่เลาขวัญกาญจนบุรีแยกหนองประดู่เลี้ยวขวาถึงวัดเริ่มงานวันที่ 14 ถึงวันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2558 มหรสพดังเต็มบริเวณงานพระใบดีกาบุญเยี่ยมจันทสาโรเจ้าอาวาสวัดน้ำโจนกาญจนารามเป็นประธานพร้อมด้วยคณะกรรมการวัดน้ำโจนกาญจนารามร่วมกันจัดงานขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพลูกนิมิตมีดตัดหวายลูกนิมิตร่วมบุญได้ที่พระใบดีกาบุญเยี่ยมจันทสาโรเจ้าอาวาสได้ที่วัดน้ำโจนกาญจนารามได้ทุกวันหรือ 521933 อย่าลืมตรุษจีนปี 2558 งานผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิตวัดน้ำโจนกาญจนาราม ตำบลหนองประดู่ อำเภอเลาขวัญ จังหวัดกาญจนบุรี วันที่ 14 ถึง 22 กุมภาพันธ์ 2558 คนมีปัญญาฉลาดให้ คนโง่ฉลาดเอา ยากจนเพราะตนี เป็นเศรษฐีเพราะให้ทาน นกไม่มีขน คนไม่มีความรู้จะขึ้นสูงไม่ได้